โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอฝาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาเทียบเคียงโรงเรียนมาตรฐานสากล จัดการเรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียนและประชาคมโลก โรงเรียนอัจฉริยะจัญญา ตามโครงการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อม สเต็มศึกษา และโรงเรียนรางวัลพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการโรงเรียนสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ หก ประวัติโรงเรียน โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ได้รับการสถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ภายใต้ปรัชญา การศึกษาเพื่อพัฒนาชีวิตและสังคม และภายใต้ค่านิยมฝาง คือ มุ่งมั่นความสำเร็จของงาน ความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานวิจัยและนวัตกรรม โปร่งใสใส่ใจคุณภาพ คำขวัญ เรียนดี กีฬาเก่ง เคร่งวินัย น้ำใจงาม และวิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนคุณภาพสร้างสรรค์นวัตกรรมการศึกษา ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ สมรรถนะ ทักษะที่จำเป็น และเป็นพลโลก และบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามแนวคิดการบริหาร เรียนดี มีความสุข เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ภายใต้การบริหารโรงเรียนโดยผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน และผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีจิตสาธารณะ มีภาวะผู้นำ ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมยุคดิจิทัล เป็นกำลังสำคัญของชุมชน บ้านเมือง ประเทศชาติ ประชาคมโลกต่อไปอย่างยั่งยืนและภาคภูมิใจ ลูกใครไม่สำคัญ ลูกศิษย์ฉันนั้นคือลูกเรา